แม่งเลย
ฟ้ามันอยู่ไหนวะ
ก็
ฟ้าเร็วมาฟ้า ใต้บันได ตาย ฟ้าเนี่ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก็ตากพี่ก็สูดลูดหัวไปเมื่อกี้หัวทิ่มเลยหน้าบ้าน กดปืนกูมาไล่ยิงกันเองเลย แต่เรารู้ไงว่าเราจะเกิดตรงไหนถ้าเราตายตรงนั้น
ลงมาเร็วลงมาเร็ว
พี่หลังบ้านบนบ้านบ้านบ้าน ตาย
เอ้ยสุดยอดน้อง
ก็ตายตรงนี้ตรงนี้นะเกิดที่เดียวกันหมดตายตรงนี้ตรงนี้อะไรเกิด ถ้าเราตายแถวนี้เกิดตรงนี้ ถ้าเราตายตรงนี้เกิดตรงนู้น
มาปิดประตูหนีปิดประตูหนี
เก็บฮันนี่เก็บฮันนี่ได้ปะ เก็บฮันนี่หน้าบ้านหน่อยดิ มันจ้องจะมาเก็บอยู่นะในบ้านของฉัน
พาลูกหลานเก็บของเล่นนะ
ก่อนเลยพี่ ก่อนที่มันจะดิสเร็วทำเกมไป
เฮ้ยซอกกะหรี่มีซอกกะหรี่มี
เฮ้ยหินมาหินสามมาหินสามมา
ตายหนึ่ง
หินสามมาฟ้าข้างหลัง
ฟ้า เดี๋ยว
สวยฟ้าเก็บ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 ไปเก็บไป
ฟ้าเราคุมแล้ว ฟ้าเราคุมแล้วฟ้า
มีตัวกำลังเข้าอีกนะ
เดี๋ยวยิงให้ยิงให้หลังบ้านอ่ะเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไอตัวมันมีตัวนึงด้วย
อยู่รถอยู่รถอยู่รถซอกลี
ตาย มึงปิดกูทำไมฟ้า
เฮ้ยมัน หลังบ้านแดงแล้วนะ
เฮ้ยบ้านสองชั้นดักนะ
เฮ้ยโอ้โหอยู่หลังบ้านแดง เฮ้ยทำไมมันหลบ
ตาย
สวย ฟ้าอิ่มก็ดิดนะ บ้าน ตาย
ตาย
ฟ้าเก็บไว้หมดในบ้าน เฮ้ยผมโดนลูกว่ะ ที่มาจากไหนอีกวะเนี่ย
น้องก็สอบเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
ผมตายหน้าโรงพยาบาลอะเมื่อกี้ใครวิ่งมาบ้านตู้อะ
โอ้ยัง
มันอยู่ไหนตรงโรงพยาบาลอ่ะ
มันอยู่ไหนยิงผมไม่รู้อะ
ดิดแล้วนะผมดิดแล้วนะ
มันโอเคมันอยู่ในโรงพยาบาล
ได้ ฮันนี่ฟ้า
อะไรนะพี่
กำลังไปช่วยตรงโรงพยาบาลอ่ะ
อันนี้ตรงไหนพี่
หน้าบ้านแดง ผมไม่เก็บไปให้หมด
มีแต่ตัวที่
เฮ้ยเหี้ย PKM โคตรแรงเหี้ยแม่
มันตาย
โรงพยาบาลยังอยู่ปะ
ตอนออกข้างนอก
ไม่กูเอาแม็กมาตั้งเยอะ
เฮียอิ่ม
เฮ้ยหลังบ้านแดงมี ต้นไม้
ประกาศฟ้าทำทุนนะพี่
ไอ้กูว่าสกาฟ้าลงหมดเลยแหละ
แต่ของเพื่อนเหมือนจะยังอยู่นะ
ป้าเชงเฮียเนี่ยเฮียแรงจัง
พีเคมะ
PKM ไอ้สัตว์
ตายดีสัตว์
ใครมาเนี่ยเก็บของตรงนี้เล่นอะเนี่ยตรงเนี้ยตรงโล่อะเก็บได้เลย
ยังอยู่ว่าตัวมัน
ไปแก้ติมป่ะ
ของ เพื่อนยังอยู่
ผมอิ่มว่ะไอ้เฮียดิดดีกว่า
โอเค
แล้วกดไอดิ
ไอ้พี่ไอ้ใครมาไปเก็บของตรงนั้นเล่นดิ
กดไอดิพี่กดไอดิ
แป๊บนึงดิดอยู่
เพื่อนกำลังมาเก็บดูด้วยล่ะ แต่ว่ามันยิงนะ
ไม่ไปไหนวะ
เก็บไปเก็บ
MI ของพี่เหรอ
ใช่ของผม
เดี๋ยวผมลองเอาไปให้
<laughs> หรือถ้าพี90เนี่ยติดตัวเนี่ย
<laughs> พี่อยู่ในโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวผมเอาไปให้ผมลงไปต่อแล้วเนี่ย
โอเค
แล้วของใครอยู่ประตูบ้านแดงวะน่ะ
ผมยิงตายไว้บานเลยก็ตรงนั้นแหละที่ผมยิงฮันนี่มันเก็บฮันนี่ผมไปแล้วผมก็ยิงตายฟ้าไม่เก็บไปอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยมึงคมไปเปล่าไอ้สัตว์
ล็อก ขนาดอุ้ย
มา
ได้แล้ว
อันนี้อยู่ที่เดิมปะ
เอออยู่หน้าบ้านนะบอกให้เก็บไป
มีตัวมา อ๋อเพื่อน
อยู่
บ้านตู้อะ
เอาอะไรเปล่า
แล้ว มา แล้ว
เห็นไร
ไม่เอาไม่ได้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 ออกมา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  ออกมาออกมาออกมาเลยออกมาเลยออกมา
ตาย
เพื่อนมันดัน
หัวทิ่มวะ เอ้าใครโดดมาชาร์จผมวะ
โดนตรงไหนอ่ะ เฮ้ยมันยิงจากตรงไหนวะ
ถอย
เฮ้ยมันดันแล้วมันดันแล้ว
เก็บของผมได้เลยเก็บ
โอ้โหดัน
กาไก่
มันโถม
เซิร์ฟไหนว่ามา ก็ลงไปปุ๊บเดียว
อันเดอร์สอง
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เซิร์ฟเดิมเหรอ
ใช่ เดี๋ยวค่อยเอาเก็บลง
ไม่ทันแล้วพี่ลงแล้ว ไม่ใช่ไอ้ฟ้าถ้าดอน
ยังไงคือ
ไปซื้อรถเหล็ก50 บาทครับ
ดอน200,000นะพี่ลองออก500คูณไปเลย ดอน200,000 50 บาท ก็กี่ตัว
มาเร็วฟ้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไอตัวดักผมน่ะ วิ่งเข้าไปแล้วพี่แกน เออ
ในแคร์เรามีใครขายดอนวะ
แกนแบ่งให้เจมมึงเลย
มีเยอะเหรอแค่มีเยอะเหรอ
ไปอยู่ดูว่าเขาจะขายตัว
เอาเก็บ
ตายสอง
โอ้โหเหี้ยเกิดดินแดง5 ตัว โอ้ อุ้ยเล่นยังไงเนี่ย ระวังระวังเข้าไปไอ้นี่แล้วหอตกแล้ว ว่าสองชั้นมีว่ะ
ดีแล้วดีแล้วไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยของ ตอนเราอยู่โซนไหนกันอะ
อยู่นั่นมัน
โอ้โหแม่งเอ้ยกูเจอเพื่อนมันแล้ว ไว
ไม่เห็น
มึงตายเยอะแน่สัตว์
พี่แมนตรงไหนอะพี่
สปริงสปริงครับ
ไม่ไหวถอยเข้าไปเล่นในเต็นท์
ตายตายตายสปริงตาย
เก็บของเลยเก็บของเลยเดี๋ยวผมไป
ไอ้ผมกำลังวิ่งไปตรงต้นไม้สปริงอะต้นไม้สปริงอะต้นใหญ่อะเห็นป่ะ
เห็นละเห็นละ
ผมเอง
ไม่มีโล่ว่ะเวละเล่นไม่ได้
มีใครอยู่เต็นท์สปริงบ้างมีกี่คนอะ
ผมอยู่คนเดียว
เดี๋ยวไปหานะ เฮ้ยใครยิงกูเนี่ย เดี๋ยว เพื่อนเหรอ
อ้อมข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ผมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่หลังโล่มไม้ปะ
โอเค โอ้ยเหี้ยเจ็บ
มันกำลังดันมานะมันมีอีกตัวนึง
เดี๋ยวแกนเอาตัวแกนเล่นเลยได้เล่นเลย พี่แมนไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
อ่า
เฮ้ยยืนโจ๊ะแจ้งเลยอะ ระวังระวังนอนดินอนนอนนอนยังดีนะ
โอ้โหไม่ตายเฮีย
ตายตายตายฟ้าตาย
ไอ้เฮียนั่นแหละไอ้ชิบหายไอ้ตัวอะไรไอ้ดมเคดมเคคุย
ใครตายอยู่เต็นท์สปริงกับของยังอยู่นะ โอ้ยาหมดเลยวะผมจะไปเอายาก่อน
ไอ้ตัวที่พี่แมนยิงตาย
เฮ้ยใครยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ย ยิงมันต่างเต็นท์อ่ะโอ้โห
พี่แอนเล่นตัวหมวยอะดูเพื่อนหน่อย
ใจเย็น เดี๋ยว ระแวงว่ะไอ้เหี้ยไปดีกว่า เพื่อนยิงสวนอันนี้
ไม่ใช่ผมไม่ได้ยิงเพื่อนนะผมยิงช่วยเพื่อนอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะกระสุนแม่งเต็มเลยเต็มตัวเลยเมื่อกี้โดนตัวผมเต็มเลย
ได้แล้ว
ไปดีกว่าแม่งขนาดจุดเกิดแม่งยังอิ่มเลย
ของใครเนี่ยก่อนนะ
เก็บเลยเก็บเลยน่าจะเพื่อนมั้ง
ฟ้าเอาอีกตัวเข้ามาเหรอเฮ้ย
เออ นี่
เอ้ยเฮียกูตาย
เดี๋ยวของมาเก็บก่อนนะ